บุญลนีไม่ธรรมดานะ
เป็นยังไงอ่ะ
ใครมาติดผัวไม่ได้แล้วแม่งฆ่าทิ้งหมด
โอ้โห
โหดบุญลนีโหดเนี่ยอีเหี้ยน่ะ
เออทรงผมเหมือนทรงผมเหมือน
เออเส้นเนี่ยทรงผมคิ้วเขาเนี่ย
เป็นเมียของคุณเซนไง
ใช่เป็นเมียของคุณเสก
ต้องพูดภาษาเขมรเป็น
จะมอยทีมอยจะปรินจะไปนอนจะมอยนอนจะไปคันมอยแป๊บนึง
เฮ้ย เขมรเขมรไม่ยังไงเลย แม่คุณเนาะโถ
เออชีวิตกูเนาะ
เป็นไงล่ะ
เกลียดตะวีวะ
เรื่องอะไรอ่ะ
จะกลับไปนอนบ้านนอนช่องเขาให้หมอปีไปด้วยก็ไม่ได้
<laughs>
ไอชิบหายคุยกันแก แล้วคุยไม่ใช่คุยธรรมดา
เป็นไง
มันตะโกนคุยกันอะ ไอ้ตัวโกงไอ้ตัวโกงมันเหมือนมันแย่งมันเหมือนเหมือนมัน แย่งกันคุยไงเออตะโกนโวยโวยนึกในใจนะร้านค้าเออ
เออ เป็นไง
เอาปืนมาไล่ยิงซะมั่งลิ
<laughs>
ลิเกก็ผ่านมาหลายคณะคณะนี้แม่งโคตรเสียงดัง
ผมคนซื่อบื้อ มีชื่อว่าบาง รักเมียน้องนาง จริงนี่ ถึงเกิดมาจน ทนเมียด่าจู้จี้แต่ผมรักเมียนี้อนักหนา ไม่เบนไม่บิด ตลอดชีวิตไอ้บางยกใจให้น้องนาง ชบา ผมเองไม่ชื่อว่าบาง เกิดมาก็ไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา ลูกสาวชื่อว่าบัว แล้วก็ยังเล็กๆอีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงทั้งคู่ พูดถึงชบาเมียฉันนะแม่ตื่นเช้ามากับข้าวกับปลาเมียฉันก็ไม่ทำหรอกเมียฉันนะชอบเล่นแต่ไพ่ โอ้โหเป็นชีวิตจิตใจเลย
กูกูเนี่ย กูอยากจะรู้นะครอบครัวมึงก็ยากจนนะ
ทำไม
หากินน่ะไม่พอจะข้าวสารจะกอกหม้อลูกก็ดกเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลมึงคิดดูให้ดีนะมึงจะมีลูกมีเมียมึงอย่าเอาแต่ความสวยให้มันรู้เรื่องการบ้านการเรือนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนะชื่อไอ้บาง
ช่วย เออ
มึงนะเป็นเพื่อนกู มึงอะชื่ออะไร
กูน่ะชบวม เออนั่นแล้วกูจะบอกให้นะเมียมึงนะมันขึ้นหน้ามึงเอาซะมั่งสิ
มี เออ เออ โอ้ไม่ได้ไม่ได้กูรักเมียกูอีบวม
มึงกูจะบอกให้กูจะบอกให้นะผู้หญิงอะนะมึงใหญ่ขึ้นหัวคอนถ้ามึงยอมยอมมันงั้นมันก็ด่ามึงเอาด่ามึงเอามึงอะเช้ามาเนี่ยมันก็ด่าเลยอีอีเหี้ยอ๋อแม่ไม่หน่อยหุงข้าวกูหน่อยถ้ามันไม่ทำมึงก็ชกมึงก็ชกแล้วมึงก็ขึ้นเข่าแล้วมึงก็เตะ
ทำไมทำไมวะ เออ เออ เฮ้ย
มึงทำสักสามวันนั่นแหละรับรองมันอยู่ใต้โอวาทมึง
จริงไงนะอี
เอ
อีชะบวม
อไม่เชื่อ เออ
เดี๋ยวต่อไปนี้นะ
เออ
กูมึงเป็นเพื่อนกูมึงแนะนำกูอย่างนี้
เออ
กูก็จะเชื่อมึงตลอดเลย
เออ
ถ้าเกิดว่าชาบามานะมึงจะด่ามัน
ด่าเลย
กูจะไม่พูดดีๆกับมัน
ตีเลยตีเลยตบเลยเตะเลย
พ่อจ๋าบัวไหว้จ้ะ
จ้าลูกลูกลูกอุ้ย บัว
จ๋าพ่อ
อุ้มน้องมาตั้งแต่เช้าเลย
จ้ะ
พยายามอย่ามาใกล้พ่อนะลูก
ทำไมจ้ะพ่อ
เดี๋ยวป้าเองจะกินน้องเขา
ป้าไม่ใช่ปอบ
นี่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 ไอ้หนู
จ๋าจ๋าพ่อ
วันนี้พ่อไม่มีเงินให้ซื้อขนมนะลูกนะ
จ๋าไม่เป็นไรจ้ะพ่อ
หน้าที่ของพ่อพ่อปลูกผักเอาไว้ไร่กว่า
จ้ะ
กะหล่ำปีลูกเดี๋ยวถ้าขายอีกะหล่ำปีไร่นี้เสร็จนะเดี๋ยวพ่อจะซื้อไอ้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 ลูกอมให้หนูเอาสักแพ็คหนึ่งนะลูกนะ
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อ
อันนี้ใครเนี่ย
ดอกบัว
ดอกบวบอันนี้ดอกบัวอ๋อดอกบวบดอกบัวอีชะบวม
ดอกบัวจ้ะ
ฮะ
ลูกสาวกูเป็นไง
โอ้โหสวย
เออ
น่ารัก
รูปร่างอย่างนี้ต้องมีโตไปต้องมีหน้าที่ดี
หน้าที่ดี
ส่งให้เป็นอะไรดีวะ
ส่งให้เป็นกะหรี่ไปเลย
มึงพูด นี่ลูกกูนะเนี่ย
ขอโทษนะคะก็ละวันเล่นลิเกไม่ทราบขอโทษค่ะ
ทำขนมกะหรี่ขาย
เออ
เออนี่ถ้าเกิดเมกูมานะนี่หนูหนูหนูบัว
จ้ะพ่อ
ลูกบัวเอ้ยมายืนอย่างนี้ก่อนนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
เดี๋ยวแม่เองมานะเดี๋ยวพ่อจะเอาผักไปขายลูกวันนี้นะปกติพ่อจะไปขายคนเดียว
มึงอย่าลืมนะ
เดี๋ยวพ่อจะบังคับให้แม่เองไปขายด้วย
ดีเลยจ้ะพ่อ
ไอ้บาง
ไอ้บางตบแม่งเลย ไอ้บางเตะแม่งเลยไอ้บางขึ้นเขาแม่งเลยด่าเลย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ด่าเลยด่าเลย
มึงจะยืนทำอะไรนักหนาเนี่ยฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมมึงไม่ไปขายของสักทีมึงรู้ไหมว่านี่มันเลยเวลาขายผักแล้วมึงจะขายสักกี่โมงมึงจะร้อยผักเหี่ยวเฉาหรือยังไงและเงินกูเนี่ยนะเมื่อไหร่จะได้กูจะไปเล่นไพ่กูจะไปแต่งตัวกูจะไปแต่งหน้ามึงรู้ไหมไงฮะ
หวัดดีจ้า
ไอ้บางเอาเลย
ฮะ
ไอ้บางกระทืบไอ้บางกระทืบกระชากหัวตบไอ้บางขึ้นเข่าไอ้บางเตะไอ้บางเตะขึ้นเข่าโบ๊ะโบ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเขาดูอีเหี้ยเนี่ยต้องเรียกต้องเรียกรถโรงพยาบาล
ไอ้บาง และอีนั่นอีบ้านะก็พูดกับใครนะฮะยืนแพร่มแพร่มแพร่มสอนใครอยู่เนี่ยฮะ มึงเนี่ยนะจะมีเพื่อนทั้งทีมึงคบเพื่อนที่เป็นคนได้ไหมมึงเอาลิงอุลังอุตังมาเป็นเพื่อนได้ยังไงกูปวดหัวกับมึงมากเลยเนี่ย
เออรูปร่างเหมือนจริงๆด้วย
มองทำไม เออ
เอ่อชบา
อะไร
ชบาจ๋า เอ่อตอนนี้กระหล่ำปีแก่แย่แล้วตัดไปขายได้แล้วจ้ะปลูกไว้ไรกว่าๆกิโลละสามสี่บาทก็ขายมันไปเถอะชบา
รำคาญ มึงก็เอาไปขายสิมึงจะบอกกูทำไมฮะมึงจะให้กูไปนั่งขุดกระหล่ำกับมึงหรือยังไง
โอ้ยชบาจ๋าวันนี้งดเล่นไพ่สักวันเฮ้อะแม่คุณแม่ทูลหัวไปขายของกับพี่พี่อย่าพูดจาไม่ค่อยเก่งขายของไม่ค่อยเก่งกระหล่ำปีพี่ขายวันนึงได้สองหัวเองหนูไปกับพี่เถอะ
รำคาญ
นะจ๊ะแม่ไปช่วยพ่อขายเถอะนะจ๊ะ
เจริญละ
อีบัวมึงนี่ก็เหมือนกันนะพ่อลูกเนี่ยกูได้รำคาญเหลือเกินกูเนี่ยนะอุ้มท้องมึงแสนเหนื่อยไหนจะน้องมึงอีกแล้วนี่กูจะต้องลำบากตากตามไปขายของกับมึงหรือไงเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยมีผัวแบบเนี้ย
โอ้โห มึงก็ช่างบ่นจังเลยมึงก็ใช้อะไรมันนักหนาลูกผัว
อย่า
กูจะบอกให้นะมึงก็ไม่มีปัญญาทำมาหากินหรือไงทีหลังก็ใช้ลูกใช้ผัว
อย่า ใจเย็น ใจเย็น อย่าทำอะไรเมียกู
หายง่ามดากกูโผล่แล้ว เฮียแล้วดากกูเป็นขี้กากซะด้วย
งามดากมึงไม่เท่าไหร่กลีบมึงเนี่ยออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องกู
โอ้โห
มึงมีอย่างกูไหมล่ะมึงใช้ได้อย่างกูไหมล่ะ
หยุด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  อย่าเข้ามา
เดี๋ยวไอ้พวกละหน้าตาเป็นกุ้งยิงไอ้ห่า กูกูต้อง
กูรำคาญมึงเต็มทนแล้วเห็นแกมึงเนี่ยนะมีเพื่อนบ้าๆบอๆกูไปขายของกับมึงก็ได้
ไปนะไปนะ
เออ
ออกเมียจ๋า พี่จะพาไป ลูกเอ๋ยจงได้อยู่ที่บ้านนี้ดูแลน้องให้ดีๆพ่อนี้จะกลับมา ค่อยๆเดินนะ เมียสวยอย่างนี้แน่ยอมมันหน่อยนึง มนรักคนบ้าชมกันต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้อง
ไปเก็บดอกเก็บเบี้ยมาเรียบร้อย เก็บรวมรวมไว้ให้เสียสมบูรณ์เขา
เฮีย บ้านใครแล้วเนี่ย
บ้านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อะไรอ่ะ
อ้าวผู้ใหญ่อะไรนะ ผู้ใหญ่อย่างสิไม่ใช่ผู้เล็ก
เออรู้แล้ว
เรียกเลย
คนมาคนมา
ฮะ
คนมา
อยู่ๆมึงก็เอ่ยคนมาเลยหรือ ใครมาแล้ว
คนมา
เออกูรู้แล้วว่าคนนะ
ข้างนอกก็มีคนอยู่เปล่า
อ้าว
เฮ้ยข้างในมีคนอยู่เปล่า
เราอยู่ข้างนอก
ฮะ
เราอยู่ข้างนอก
เราอยู่ข้างนอกกันเนี่ย
เออ
เออข้างนอกมาสองคนข้างในอยู่กี่คน
ข้างในอยู่คนเดียว
เฮ้ยเราจะมากกว่ามันนะเนี่ย
อ้าว ไปตะโกนคุยก็ทำไมทำไมไม่เข้าไปเลยอ่ะ
อันนี้บ้านใครเนี่ย
ใครมาวะใครมา
โอ้ยไม่เอาแล้วปลายังเต็มตู้เย็นอยู่เลย
ปลาเฮียใครมา
โอ้ยเนื้อเฮียกินได้ที่ไหนแล้วนะ หายจะให้กูจะถ่าย
ก็ถามว่าใครมา
ฮะ
ใครมา
ใครมันก็บอกเขาที่กูมา
ไอ้ที่ผายตาเขแล้วหูนี่หนวกนี่มึงอะ
กูมา
ฮะ
กูมากูมา
กูไหนแล้วกูเนี่ยอยู่นี่นั่นมันมึง
อ้าวไอ้เหี้ยกูเป็นมึงกันเมื่อไหร่เนี่ย
เออกูก็ไม่ใช่เออมึงนี่บอกบอกมึงมา
บ้านบ้านใครเนี่ย
อ่ะบ้านผู้ใหญ่เบิ้มผู้ใหญ่เบิ้ม
โอ้คงจะใหญ่น่าดูเลย
ทำไมรู้ได้ไง
ปกติผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ธรรมดา
เออ
นี่ผู้ใหญ่เบิ้ม
ผู้ใหญ่เบิ้ม
เออ
มากับคนขายเลี้ยงก๋วยจั๊บชื่ออะไรนะ
เออ อันนั้นเจ๊โป้ย โอ้ย เจ๊โป้ยกลับไปแล้ว
เจ๊โป้ยเจ๊โป้ย
เจ๊โป้ย
โป้ย เออ
โป้ยโป้ยได้เหมือนกัน
โป้ย
แต่เขาว่าเขาว่าเจ๊โป้ยเจ๊โป้ยเขาว่าใจดี
โป้ย โป้ยกับเบิ้ม
ใจดีสิ
แต่เสียอย่างเดียว
ไงอ่ะ
ใจเย็นไปหน่อย
กูพูดตั้งแต่สองฉากแล้วยังไม่ยังไงเลย
ไป
อืม
เดี๋ยว พอดีว่าเสียมาเสียมา
เฮียมาเลย
เฮียที่ไหนนะเสียเข้ามา
อ้าว
เสียมา
เข้าได้เปล่า
เข้ามาเลยประตูเปิดหมาปล่อย
อ้าว
เฮ้ย แล้วปล่อยหมากจะเข้าไปยังไงนั่นน่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยหยอกเล่นหยอกเล่น
สวัสดีครับ
ไป ไป
ใคร
ไป
มึงไล่ใคร
ไล่มึง
อุ้ย
คุยเสียงดังหมดั
คร บ
สวัสดีครับ
เสียมาครับ
เสีย เอ้าเสียโอ้โ
ผู้ใหญ่ มาแล้ว
เป็นไงเสียมา
ห เออเชิญเชิญเสียนั่งก่อนเชิญเสียนั่งก่อน
แหม
จะนั่งดีหรือ
นั่ง
ถ้าคุยกันมันจะยาวแล้วเสียงจะดังด้วยเราเนี่ย
เอ้ยเอา ไอ้เฮียเดี๋ยวเขานำเนี่ยเมื่อคืนนะ เราหมดไม่พอไอ้ชิบหายจะลาคำนวณพ่อแก
อ๋อ พวกมึงเองเนี่ยเหรอเนี่ย
ฮะ
พวกมึงเองเหรอเนี่ย
คุย
หาอยู่กันสามคนมันตะโกนกันให้สุดคอไป
ลักษณะดูแล้วจะได้เข้าปีเดียว เสียงดังให้ลืมหมดเลยชิบหาย
ไม่มีใครห้ามใครเลย
ใครจะไปห้ามล่ะ
ทำไมอ่ะ
กูก็นั่งตะโกนพอพวกมึงอยู่เนี่ย ทะเลาะกับลูกก็เมียอยู่ก็เหล่าตัวเอง
เป็นไง
เป็นยังไงสบายดีสบายดี
มายังไงเสีย สบายดี
ก็มาถามเนี่ยเป็นยังไงเรื่องดอกเรื่องอะไรเงินกงเงินกู้ธุรกิจดีไหมแถวนี้
โอ้ย ไม่ต้องกลัวเลยเสียมอบหน้าที่ให้ผมผมทำเต็มที่เลยครับเก็บไว้เสียเรียบร้อยแล้ว
จริงหรือเปล่า
เรื่องจริงครับเสีย
ถ้ารู้อย่างนี้ก็สบายใจ
ครับผม
เดี๋ยวนั่งสักพักจะกลับเลยก็ได้มั้งเนี่ย
อะ
จะกลับเลย
จะกลับเลย
เออ
เอางี้ไหมเสีย
เอายังไงอ่ะ
อย่าเพิ่งกลับ
นานๆทีมาที
จ้า
ไปดูเที่ยวตลาดไปชมนู่นชมนี่ไหม
ไปตลาดเหรอ
เออ
เอ้า
บอกตลาดบางนาคเนี่ยของขายเยอะหมด
จริงเหรอ
เออ
จริงเนี่ยเขาดูแลอยู่ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่ถูกต้อง
มีหมดว่าจะเป็นกะลงกะลี
เออ
ปั๊บ
ร้านขวัญร้านหลังตำรวจมีหมด
โอ้โห ไม่ใช่คนที่นี่ด้วยไม่
แล้วมึงรู้ได้ไง
กูเที่ยวบ่อย
มึงไม่ห้ามมันเหรอ
ห้ามไม่ได้แล้วกูคอยจะตามมันไปเรื่อยแหละ
เอ๊ะ วันหลังไปด้วย
เสีย เอางี้ พวกลูกหนี้เสียเขาก็อยากเห็นเสียเหมือนกัน
จริงหรือเปล่า
คนที่ตลาดเป็นลูกหนี้เสียเยอะไปเที่ยวตลาดจะดีกว่า
ดีมาก ผู้ใหญ่ ถ้างั้นนำทางไปเลย
ไป
ไปไป
เชิญนะ
ย้อนรอยถึงตลาดบางบัวนาคครับคุณผู้ชม
โอ้ยร้อน
ถูกเมียตัดพ้อง ว่าเงินไม่พอเล่นไพ่ ผมจึงออกมาขาย คือผัก
โอ้ย
เหงื่อลิ้นเหงื่อไหล หาเงินให้เมียรัก เหงื่อลิ้นอลังไหล หาเงินให้เมียรัก เพราะรักเธอหญิงนักเมียนี
อุ้ย้รำคาญ
ถึงเมียด่าชั่วช้าง ผัวก็ยังออบชอม นั่งขายกะหล่ำปีและหอมผักชี ผักจ้าผักสดจ้าปลูกเองจ้า
มึงรู้จักทางเหรอ
ฮะ
มึงรู้จักทางเหรอ
ไม่รู้กูมาก็จะถึง
กูนำมึงมึงต้องเดินนำหน้าสิ ถึงตลาดแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอ
ไม่ต้องร้อง ไอ้เหี้ยขยันร้องซะด้วย
ลิเก
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยขายหมดหรือยัง
เสียงดีไม่ให้ร้อง
มึงรู้จักทางเหรอมึงรู้จักตลาดเหรอมึงเดินนำหน้ากูเนี่ย
นะ
อุ้ยแหมแม่ค้าตั้งเยอะแยะลมขนาดนี้มึงดูที่เนี่ย
ไหนอะ
นู่นน่ะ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 อีคนน้อยนี่เขาเอาลิงมาให้ปอนกล้วยอยู่เนี่ย
ไหน เอ้ย
ลิเกเฮียอะไร
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ร้านไม่ไม่ใช่ตลาด
ไม่ใช่ตลาด
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ร้านขวัญข้าว
ฮะ
ร้านขวัญข้าว
อุ้ย
รู้จักป่ะน่ะ
ไม่รู้จัก
รู้จัก
เออ
ถามทัศนะดิ
มันคือร้านอะไรอ่ะ ร้านชื่อร้านอะไรนะ
อะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ขวัญข้าว
โอ้มันจะดีหรือ ไอ
ไอ้บางกูถามจริงๆมึงเอาออกมาทำไมเนี่ยฮะ
อันนี้ ตลาดปะเนี่ย
ตลาดตลาด
ตลาดเหรอ
เออเออ
ถึงว่าสิ
ทำไม
นี่ เขาเอาปลาหมอมาขายมั้งเนี่ย ไม่ใช่ปลาหมอธรรมดาด้วยปลาหมอสีด้วย
สียังไงอ่ะ
ฮะ
สียังไง
สีอัปรีจันไร นี่ฟันก็ไม่มียังยัดหาน้อยหนาอีก เม็ดมันเยอะ
ไอ้โจ๊กโจ๊กมึงช่วยปิ้นเม็ดให้หน่อยดิ
ฮะ
ช่วยปิ้นเม็ดให้เขาหน่อย
อุ้ยเอ้า ทิ้งอะไรอย่างนั้นอีเวน โอ้เป็นไงความสะอาดเป็นของกู
กูไม่น่าเอามาเลยเนี่ย
อายเขาเหมือนกัน
ดอหอมดี
เฮ้ย
ดอหอมดี
อ้าว
มึงฟังดีๆฟังดีๆ
ทะลึ่งปะเนี่ย
ขายของอยู่ค่ะ
มึงทะลึ่งเปล่า
เรื่องอะไรหนูขายของค่ะ
มึงพูดว่าอะไรเนี่ย
ดอหอมดี
เนี่ยทะลึ่งเลยมึงขายอะไร
ขายยาหอมขายยาน้ำเบบี้ดอ
อ๋อ
เออขายรสดีดอหอมดี
อุ้ย แล้วไม่พูดทีละอย่างแล้ว
ก็พูดอย่างเดียวไปแล้วไม่ทันคนซื้อ
เออขายอะไรนะยานะยาน้ำ
เผาร้อนเผา
เออ
เออขายอะไรอย่างนี่ขายอะไรเนี่ย
ร้อน คันก็คัน ขายผัก
ผัก ผักอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรดูแล้วไม่มีอะไรก็ส่งไปเผื่อมีอะไร ลองดู เพราะว่าดูแล้วอีอีนี่กูถามจริงมึงจะตรงเจ้าไหมเนี่ย นี่ถ้าผีเข้านี่ถีบล่วงไปนู่นเลยนะเนี่ย
จับไข่แข็งปัง
เฮ้ย
ขายหลายอย่าง
จับไข่แข็งปัง
อันนี้ทะลึ่งเลยเนี่ย
โอ้กุลิเกสกุลนะเนี่ย
มึงอะไรจับไข่แข็งปังมึงขายอะไรเนี่ย
ขายก็จับขายน้ำแข็งขายขนมปัง
เฮ้ย มึงก็พูดทีละอย่างไม่ไปพูดอย่างรวมกันไงอ่ะ
คนใช้ไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้ใช้
อีนี่ขายอะไรเนี่ย
กูไม่น่าเล่นมุกนี้เลยอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
มันย้อนเข้าตัวแล้วน่ากลัว
อะไรขายอะไร
ขายอะไร
คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
มึงขายอะไร
ขายโลงศพ มึงอย่าบอกนะมึงซื้อมาใช้เองอ่ะ
จะบ้าไงล่ะว่าจะอุดหนุนหน่อย
อยากจะหนุนอะไรคะ
ไอ้คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเนี่ย
ซื้อไปให้ใครล่ะ
ซื้อไปให้เยวันเขา กูว่าอยู่ไม่นานแล้ว
กะหล่ำปีจ้ากะหล่ำปี
พูดไปสิโอ้
เฮ้ยไอ้นุ๊กขายผักเหรอ
อ่าผักชีจ้า
อ่ะ
หาเงินให้เมียเล่นไพ่จ้า
โอ้ย
มาซื้อเร็วแม่
ขายหอมจ้าขายหอมจ้า
หอมอะไร
หอมหน่อย
ขายแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงหรอก
เท่าไหร่
บาทสองบาทก็หอมได้
บาทสองบาทกูให้ยี่สิบ
ทำไมล่ะ
แล้วกลับบ้านไปเลยไม่ต้องนั่งกับใครหอม
กะหล่ำปีจ้าหัวใหญ่ๆเลยจ้า
สวัสดีจ้า
อ้าวหวัดดีใช่ไหมใหญ่ๆ
เออ แม่ใหญ่ไหนด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
นั่งจุงกระเบนเหมือนไม่ใหญ่
ขายเข้า
ขายอะไรเนี่ย
ขายใด
ขายอะไรจ้า
อ่ากะหล่ำปีจ้ากะหล่ำปี
กูกำลังปีผักก็เหรอ
ผักจ้า
โอ
โลละแปด
้
ขายผัก
บาทจ้า
ใช่
อันนี้ใครเนี่ย
ไอ้โจ๊กโจ๊ก
เมียมัน
ฮะ
โจ๊กไอ้ ถามถามแม่ค้าในตลาดดิ
ถามว่าไง
มีม้าขายไหม
ไอ้เฮียนี่ป้วนเปี้ยนกับมาร์กว่าดูดแน่เลยเนี่ย
บ้าไงลิเกทัศนะเขาไม่มีอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ไม่มี
ยาเสพติดนี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีใครเสพไม่มีอะไร
รู้ได้ไงอ่ะ
เขาขายอย่างเดียว
ใครขายอ่ะ
นั่นแหละ
หมูแดงเหรอ
ฮะ
แกขายไง
ไม่ขาย เลิกแล้ว
เออ
เออหมูแดงไม่ได้ขาย
ค่ะ
สุกเกษม
อ๋อพ่อมึงเองเหรอเนี่ย ถึงว่าสิ
กะหล่ำปีโลละแปดบาทจ้า
เออโอ้โหเสียครับ
ฮะ
ตลาดใหญ่โตมีของขายมากมาย
เออ มีของขาย
ไม่ได้เลย
จริงผักเผือก
เห็นแล้ว
เดี๋ยวฉันขาย
สดหมดเลยครับ
เดี๋ยวไปดูบ้างเดี๋ยวไปดู
เองไม่ได้เรื่องเลย
เข้าไป
บ้าง
เสีย
ดูครับ
เดี๋ยวไปไต่ถาม
ลองเข้าไปดูครับอยากซื้ออะไรเสียบอกเลย
สวัสดีครับ
ของ
แสบค่ะ
ฮะ
อะไรนะครับ
แสบ
อะไรนะแสบไปทำอะไรไปโดนอะไรมาหรือไง
ค่ะ ไม่โดนอะไรขายพริก
ขายอะไรนะ
ขายพริก
ขายพริก
จ้า
รูปร่างแม่นี่น่าจะขายพวกฟันปลอมพวกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ใครอย่าไปขายฟันปลอมเลย
เอาไป
ขายฟันหมาดีกว่า
ใครจะบันหมา
มันนี่แหละ
กะหล่ำปีโลละแปดบาทเองจ้าของถูกถูกถูกเอง
โอ้โห นี่ นี่คนนี้ขาย คนนี้ขายอะไรนะคนเนี้ย
ขายผักอย่าไปถามเลยไม่มีอะไรหรอกตัวนู้นดีกว่า
ขายพริกอย่างเดียวเหรอจ๊ะ
พี่จะซื้ออะไรล่ะคะหนูขายหมดแน่
จริงปะเนี่ย
จริง
หัวใจขายไหมจ๊ะนะ
อุ๊ยขายได้หมด
หนูอย่าไปเล่นตุ่มสี่ตุ่มห้านะลูก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็คืนฝันร้าย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนลิเกคุยกันชิบหายไว้วอดหมด
นี่กูว่าแล้วทำไมที่เกเราปลอดภัยเอาตังวางไว้ยังไม่หายเลย
ไม่อะ
เออ
ยีวันนอนเฝ้าตั้งแต่บันได มีใครกล้าขึ้นเลย
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าวจะไม่กล้าขึ้นยังไงเลยหายหมาเห่าให้เกลียวหมด คิดว่าผีแล้วมั้งน่ะ
อีบวม เอางี้ขายไม่ได้เลย
ขายไม่ได้ก็กลับ
กูร้องเพลงกูร้องเพลงมึงเต้นมึงเต้นเรียกลูกค้า
โอ้โห มึงพอเหอะ
โอ้โหเอาเหอะนะ
เอามึงจะส่งอะไรกูจะ
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงแวบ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 
เฮ้ย จับจับจ้าเฮ้ยไอ้ไอ้
กลางมันคือเดือนแลมอะไร
ไอ้ ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีตัวนี้ใส่ถุงเลยแยกน้ำให้ด้วย
คนไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
กูจับที่ไหนแล้วไม่ใช่กูจับ
อะไรอ่ะ
อ
กบี
แก้วปิ้งกา
โอ้โหดูอีแก้ว
ขายวัดมะเวิง
ครับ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 
ชื่อก็แจ่มตอนนี้ ไม่มีใคร
โอ๊ย
รูปร่างมันกบย่างเนาะไม่น่าขายไก่
มึงจะทำอะไรอะมึงดูอายุลิเกด้วย
กะหล่ำปีจ้ากะหล่ำปีจ้าโลละแปดบาทจ้า
เออขายเข้าสิพี่
โอ้ ของขายเยอะเลยทั้งผัก
กะหล่ำปีจ้ากะหล่ำปี
ทั้งอาหารสดข้าวหวานมีหมดเลยขอโทษเถอะไหมคะแม่ค้านั่งขาขาย
ขายกะ
ฮะ
กะ
กะหล่ำปีจ้า
อะไรเล่าเออเออคือว่า
ขายอะไรเนี่ย
ฉันขายกะหล่ำปีจ้า
กะหล่ำปี
ขายกะหล่ำปีโลละแปดบาท
เป็นไรอ่ะ
เอ๊ะ
ขายกะหล่ำปีจ้ะพี่จ้าโอ๊ยอุ๊ย
แม่ นะ
ดอกทอง
เอ้ามึงด่าใครเนี่ย
อะไรของมันนะ
มองเห็นสายตาเหมือนสายเตือนเอ๊ะสายตาทำไมกระเทือนสายตีน
โอ๊ย มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ จะตีนโดนหน้าเขามึงจะบ้าหรือไง
มองเห็นสายตามันสายเตือนเอ๊ะสายตามันช่างกระเทือนสายตีนเขายืนจ้องเมีย หัวใจผมมิน
กระหล่ำลูกใหญ่จ้ะ
เสมือนกับน่าจะสิ้นศักดิ์ศรี เมื่อมอง เห็นเขาจ้องมานึกถึงหนักหนา นวลน้อง กลับบ้านเถอะ
อะไรล่ะ
ชบาเคียงคู่อยู่ประคองนึกถึงแต่น้องนางนี้ สุดจะกระนำกลัวนำเสนอฉุดเมียน้องเธอทันที ชบากลับบ้าน
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย เอามึงจะฉุดกูไปไหน
อ้าว
ผู้ใหญ่
ครับ มีอะไรครับเสี่ย
เฮ้ยแล้ว
เสี่ยมีอะไร
แม่ค้าบ้านมึงเป็นไรนะโวยวาย
ซื้อของแต่ยังซื้อของแต่แล้วกลับดีกว่าเสี่ย
ถูกอกถูกใจ ฟังก่อน
มีอะไรครับ
แม่ค้าคนเมื่อสักครู่นี้ ถ้าได้ยินไม่ผิดเธอไม่ชื่อว่าชบาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับเสี่ยมีอะไรครับ
ฟังให้ดีเสียมีอะไรจะบอกเสียนี่รักเสียนี่ชอบชบาคนนี้เขามีผัว มีลูกหรือยังถ้ายังไม่มีติดต่อให้เสียได้ถ้าหากว่าทำสำเร็จ หนี้สินหรือว่าจะเป็นรางวงรางวัลอะไร ที่ท่านต้องการเสียคนนี้จัดให้
เสี่ยพูดจริงนะครับถ้างั้นเสี่ยกลับไปรอที่บ้านเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการให้
จริงสิ ได้เลย